อย่าลืมกดติดตามน้องใบปอที่ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ และจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องใบปอลงคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพลอยค่ะ หนูชื่อน้องไอติมค่ะ
เอาทีละคน จ้ามีน้องใบปอน้องไอติมแล้วก็น้องพลอยนะคะวันนี้เราก็จะมาวิ่งแข่งกันนะคะบนชายหาดแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะคะ เป้าหมายก็คือ นู่นเด็กผู้ชายคนนู้นนะคะให้วิ่งไปถึงเด็กผู้ชายคนนู้นนะคะแล้วก็วิ่งกลับมาใครมาถึงแม่ก่อนคนนั้นชนะนะคะพร้อมกันหรือยังยังเลย <laughs> ยังไม่ได้ฟังสัญญาณเลย พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วก็ 1 2 3 ถึงแล้วก็วิ่งกลับมา เย้รอบนี้
ถึงข้อที่สอง
พี่พลอยชนะนะคะน้องใบปอได้ที่2นะคะเอาอีกรอบไหมคะ เอาอีกรอบไปตั้งแถวก่อนนะคะ
ฟังเสียงสัญญาณก่อนฟังเสียงสัญญาณก่อนว่าไปค่อยวิ่ง
ฟังเสียงก่อนนะคะ น้องไอติมไปยืนแถวข้างหน้า นั่นแหละค่ะแบบนั้นแหละอ้าวพร้อมหรือยัง1 2 3ไปได้ <laughs> ให้ถึงเลยนะให้ถึงเลย <laughs> โอ้ พี่พลอยถึงอีกแล
เหมือน้เดิม
วเหมือนเดิมแล้วก็กัปตันที่3น้องไอติม
ไอติมได้ที่สุดท้าย
เป็นไงมาสัมภาษณ์หน่อยเหนื่อยกันไหมคะ เหนื่อยเอาอีกไหมลูก สนุกไหมคะถ้าสนุกก็เอาอีกนะเอาห่วงยางออกไหมคะ เอาห่วงยางออกนะคะรอบนี้จะเป็นวิ่งตัวต่อตัวเลย อ้าวเข้าที่ เข้าที่
เราจะนับเอง
อ้าวเข้า
1 2 3
ไปได้ <laughs> ไอติมยังไม่รอสัญญาณเลย แล้วกัปตันไม่วิ่งเหรอลูก
เอ้ยหนึ่งตัว
โอ้พอกันหรือยังลูก ดูน้องไอติมนี่ น้องไอติมวิ่งเล่นมิวสิกอยู่
เล่นนะ เอาอีก
เอาอีกเหรอคะ
เอามาเอา
เอาอีกเดี๋ยวให้กัปตันให้สัญญาณนะ
เหนื่อยค่ะ
ค่ะกัปตันให้สัญญาณเลย
1 2 3
<laughs>
ไอเดมชนะ
อันนี้น้องไอติมชนะเหรอ
น้องไอติมขี้โกงเพราะน้องไอติมตกใกล้
อ๋อวันนี้เราเล่นสนุกสนุกกันนะคะ
เราจะมาเล่นเกมซ่อนแอบ
ค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย